ใครจะคิดว่าวันหนึ่ง เราจะตกหลุมรัก กับคนที่อยู่ในร่างของตัวเอง เชี่ย เพิ่งเคยเห็นร่างตัวเองชัดๆสวยเหมือนกันนะเนี่ย
มีอะไรจะบอกพี่
พวกเราสลับร่างกันค่ะ เด็กพี่มาปัดอะไรเด็กฝนเนี่ยคะ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตในร่างของกันและกันไปก่อน
คิดซะว่าเล่นละคร
งั้นก็แสดงว่าฉันต้องรับบทเป็นคุณหนูเรติดแกม
งั้นฉันก็รับบทเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาว ที่มีดีแค่ยอด sub
แค่เป็นแกไม่ได้ยากหรอก
ฉันเกลียดคน เธอบอกเองนะ ว่าเป็นฉันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่
อันนี้ใช่น้องพริ้นดาวตอตอหรือเปล่าคะพี่ขออัดคลิปน้องพริ้นเต้นไปให้ลูกได้ไหม
พินพาเพเปเหอะคุณนะ ฉันไม่อยากใช้ชีวิตในร่างเธอแล้วอะ
ครูรู้จักคนในรูปนี้ไหมคะ
พี่ใหม่ไม่ต้องมาก็ได้นะคะเพราะว่าฝนก็จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
โหสมกับเป็นพี่ใหม่เลยนะคะ
จริงๆฝนไม่ต้องมาก็ได้นะ เดี๋ยวพี่ก็จัดการเรียบร้อยแล้ว
เราเคยดูหนังสลับร่างหลายเรื่องเลย มาลองทำวิธีหนังดูปะ
เคยดูหนังใหม่ดาวิกาปะเรื่องนั้นเขาถ่ายแต่เด็กลงต่างหาก
เหมือนกันนั่นแหละ
ถ้าในนิยายสลับร่างกันเพราะตกน้ำอะเรามาโดดน้ำกัน
เล ตื่นสิเล ในระหว่างนี้พี่ก็จะหาทางให้สองคนสลับร่างคืนนะ
ถ้าอยากรู้เลยเรื่องเลก็โทรมาแล้วกัน
อยากรู้อะไรแล้วพี่ก็โทรมาแล้วกัน
เธอช่วยดูแลร่างฉันให้ดีๆหน่อย
พินเลเพื่อนกันจริงไม่หยิกหลัง
งั้นก็ให้โลกรู้ไปเลยว่าเราสองคนเกลียดกัน
ไปประชดเขาทำไมเนี่ยไอพิน โอ๊ยแกระวังหน่อยดิ เราเคยคิดเล่นๆนะว่าถ้าเราสองคนไม่ได้แข่งกันนะ เราจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
เธอเข้ามาเติมให้ทุกๆวันของฉันนั้นสดใส ได้อยู่ข้างๆกันก็จะไม่ฝันเป็นจริงได้เพราะเธอเพราะเธอเพราะเธอทำให้ฉันดีกว่าเดิม
สวยแล้ว จริงๆแล้วแกก็ไม่ได้เกลียดเราที่แกพูดนี่
เพราะเธอเพราะเธอเพราะเธอ
ฉันจะทำให้เธอยอมรับให้ได้เลย ว่าเธอชอบฉัน
ทำให้ฉันดีกว่าเดิม
ฉันไม่รู้ว่าระหว่างเรามันเกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกของฉัน ที่มีต่อคุณ มันเปลี่ยนไปตอนไหน